คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชา ไชยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ เรายังอยู่กันอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ กับตอนของเขาชื่อโยเซฟนะครับ แหมชื่อโยเซฟนี่มัน ผมชื่อโยเซฟไง ผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เราศึกษาเข้าไปจริงๆเนี่ยครับ เราพบรายละเอียดมากมายนะครับ คุยกันเรื่องชื่ออย่างเดียวคุยกันมา สาม สัปดาห์แล้วครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายเขาบอกว่าต้องขมวดปมครับ อ่ะ ไม่คุยเรื่องชื่อก็ได้ครับ คุยประเด็นว่า ชื่อหาย ยังไงดีครับ โอ้โห ถ้าเกิดบางคนเนี่ยนะครับ เวลาที่ สมมุติว่าเขาอยากจะให้เข้าประชุม หรือว่าอยากจะให้ของอะไรต่างๆเนี่ย ชื่อตกหล่นไปนี่ โห บางคนเป็นเรื่องเลยนะครับ ไอ้ตกหล่นไปนี่บางคนก็ยังรู้สึกแย่แล้วนะครับ บางทีสะกดผิด บางคนรู้สึก โอ้โห เรื่องใหญ่นะครับ ทั้งชื่อหาย ทั้งชื่อสะกดผิดนะครับผมเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่ตอนนั้นไปอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ แล้วก็เราเป็นบาทหลวงเนี่ยเขาจะใช้คำขึ้นต้นว่า เอฟ อาร์ ก็คือ Father นั่นเองนะครับ ทีนี้พอผมไปดูรายชื่อนะครับ เพราะมันมีเรื่องของลงทะเบียนเรื่องของของเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องของห้องเรื่องของกลุ่มเนี่ยนะครับ ไปดู เอฟ อาร์ ก่อนเลยนะครับ ไม่เห็นชื่อเรานะครับ เราชื่อ เอฟ อาร์ ยอแซฟ ใช่ไหมครับ อ้าว ไปเจอ เอส อาร์ ยอแซฟ แปลว่า Sister นะครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว Sister ยอแซฟ นะครับ แต่นั้นก็เลยแบบก็ขำๆนะครับ แต่ผมว่ามันก็ฝืดๆเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ อ่า เราอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะครับ แต่เมื่อที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยนะครับ คงจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นัก ถ้าชื่อเราหายไป ถ้ามาสะกดชื่อเราผิดๆถูกๆนะครับ บางทีเราก็จะรู้สึกแย่นะครับ บางทีเราก็จะรู้สึก โทษคนที่สะกดผิดเหมือนกัน แต่บางทีเราก็ไม่ได้ดูนะครับ ชื่อเราก็อาจจะเรียกยากก็ได้นะครับ เขาชื่อโยเซฟนะครับ ในมุมของคาทอลิกเนี่ย มักจะเหมือนกับถ้าบอกว่าสโลแกนนะครับ โยเซฟช่างไม้แห่งนาซาเรตนะครับ มีคนจดจำชื่อของนักบุญโยเซฟในมุมนี้ได้เยอะ แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าถ้านักบุญโยเซฟเนี่ยนะครับ เป็นบิดาของพระเยซูนะครับ เป็นบิดาเลี้ยงที่เราใช้คำอะฮะ โอ้ อาชีพเป็นช่างไม้เนี่ยนะ ว่าอาชีพเป็นช่างไม้นี่แบบ คือเราไม่บูลลี่กันนะครับ แต่ว่าถ้าในมุมมองเนี่ย ช่างไม้ก็เป็นอาชีพแบบ หาเช้ากินค่ำนะครับ โอเคนะครับ มันอาจจะหล่อเลี้ยงงานศิลปะ หรืออาจจะสร้างบ้านให้คนอื่นก็ว่าไป โยเซฟช่างไม้แห่งนาซาเรตนะครับ เมืองนาซาเรตก็เป็นเหมือนเมืองเล็กๆด้วยนะครับ อาชีพก็เหมือนเล็กๆด้วยก็ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ชื่อหายไปเฉยๆครับ แต่ชื่อเนี่ยพูดง่ายๆก็คือยังไม่ดังนะครับ ไม่เป็นที่รับรู้ หรือบางทีก็ไม่ได้รับความสนใจนะครับ คนในโลกใบนี้นะครับ บางทีก็ต้องการพื้นที่นะครับ ต้องการการมีหน้ามีตาในสังคม ผมเคยชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ ชื่อ The Man Without a Face นะครับ ผมจะพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้บ่อยมากๆนะครับ แต่เป็นหนังเก่ามากๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นหนังที่เปิดโลกภาพยนตร์ของผมไปสู่ความสนใจภาพยนตร์ที่มีอะไรซ่อนไว้อยู่เยอะมากนะครับ เรื่องนี้เล่าง่ายๆก็คือว่าเป็นคุณครูท่านหนึ่งครับ ย้ายมาอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งและบ้านอยู่บนปราสาทนะครับ แล้ววันหนึ่งก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งนะครับ แต่คุณครูคนนี้ครับเขาหน้าเละนะครับ ก็คือน่าจะมีอุบัติเหตุมาจากสักที่หนึ่งนะครับ แต่ในสุดเจอเด็กคนนี้ ก็มีความสนอกสนใจกันในเชิงของอยากเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ เด็กก็สอบที่โรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยไม่ติดมาหลายปีแล้วนะครับ คุณครูก็เลยมาช่วยสอนให้นะครับ สอนไปเรื่อยๆก็สนิทกันนะครับ แต่แบบมันก็เกิดคำถาม เพราะว่า หน้าเละๆเนี่ยไปโดนอะไรมานะครับ ที่สุดคนในหมู่บ้านก็ไปลือกันว่า เอ๊ะ นี่มันจะไปมีอุบัติเหตุที่ไหน ไปสอนเด็กและในที่สุดเนี่ยก็ไปทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ที่สุดเด็กคนนี้พ่อแม่ก็สั่งว่าไม่ต้องไปเรียนแล้วนะครับ เด็กเมื่อไม่ไปเรียนเนี่ยนะครับ ก็คิดถึงครูแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจริงไหมที่คุณครูอาจจะเคยมีอุบัติเหตุกับเด็กที่สอนจริงๆ หรือมีอะไรทำไมชาวบ้านเขาลือกันนู่นนี่คิดมากมายสารพัดสารเพนะครับ แม่ก็ไม่ให้ไปเรียน ที่สุดทำแบบนี้ครับ ไปหาคุณครูเลย ไปเคาะประตูไปถามคำถามนี้เลยนะครับ คุณครูก็มองหน้าเด็กน้อยแล้วก็บอกว่า ฉันสอนเธอเนี่ยไม่ได้ให้เธอมาตั้งคำถาม แต่เธอต้องรู้ด้วยตัวตนเองว่าฉันเป็นคนที่ทำแบบนั้นหรือฉันไม่ได้ทำ โหผมโดนเลยนะครับเรื่องนี้ แล้วฉากมันก็ปิดจบตรงที่ว่าเด็กคนนี้ก็ได้เข้าเรียนนะครับ จากการที่คุณครูได้สอนในปีนั้นก็สอบติดนะครับ เติบโตจนวันจบการศึกษามาถึงนะครับ ก็มีภาพตัดกลับไปกลับมาถึงความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ มายืนอยู่ด้านหลังนะครับ แต่เราไม่เห็นหน้าเขาเลย มันมีเรื่องบางเรื่องครับที่บอกกับเราว่ามันมีคนบางคนที่เขาไม่อยากเปิดเผยหน้าตาทางสังคม อยากทำความดี แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม ในหนังสือพระคัมภีร์มีเรื่องราวแบบนี้เยอะครับ มีเรื่องราวเวลาที่พระเยซูเจ้าเนี่ยไปเทศนา นึกภาพครับคนมาโหตึม ที่สุดแล้วไม่มีที่ว่าง อ้าวแล้วพระเยซูเจ้าจะรักษาโรคยังไง มีคนกลุ่มหนึ่งครับขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็เปิดหลังคาเลยครับ หย่อนคนป่วยคนเนี้ยลงมาตรงหน้าของพระเยซูเจ้า ท่ามกลางผู้คนมากมาย และในที่สุดชายคนนั้นก็ได้รับการรักษาให้หายโดยพระเยซูเจ้า แต่สิ่งที่น่าสังเกตครับ พระคัมภีร์ไม่มีการบันทึกชื่อ คนสักคนเดียวนะครับที่หย่อนคนป่วยคนนี้ลงมา น่าสังเกตไหมครับมันบ่งบอกกับเราครับว่ามีคนบางคนในสังคมที่พยายามทำสิ่งดีๆแม้ไม่มีชื่อบันทึก พระสันตะปาปาฟรังซิสจึงประกาศให้ปีนี้เป็นปีนักบุญโยเซฟนะครับเพราะไม่เพียงแต่โอกาสที่เราต้องต่อสู้กับสถานการณ์โควิด นักบุญโยเซฟเป็นบิดาเลี้ยงของพระเยซูเจ้าครับเพราะฉะนั้นมั่นใจว่า นักบุญโยเซฟดูแลพระเยซูเจ้ายังไงจะดูแลพวกเราอย่างนี้แต่มากไปกว่านั้นก็คือว่านักบุญโยเซฟเป็นเหมือนคนที่ไม่มีชื่อเสียงเป็นช่างไม้ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ช่วงสถานการณ์โควิดมีคนเล็กๆแบบนี้ มากมายครับมีแพทย์ที่อยู่ตามโรงพยาบาลมีพยาบาลที่อยู่ตามโรงพยาบาลมีผู้ดูแลคนเจ็บคนป่วยเราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่าบางครั้งคนเหล่านี้ ก็ออกมาเรียกร้องให้พวกเราเนี่ยดูแลตัวเองเพื่อช่วยเขา ที่เขาจะไม่มีโอกาสได้พบญาติพี่น้องที่เขาจะมีความยากลำบากในการดูแลแต่คนที่ออกมาเพื่อพูดสิ่งเหล่านี้ ถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่าไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาทำงานเงียบๆแต่การทำงานเงียบๆของเขาเนี่ย มีพลังเพราะช่วยพวกเราทุกๆคนนั่นจึงเป็นเรื่องราวของสิ่งที่ผมคิดว่า มันมีคุณค่าจริงๆเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนดำเนินชีวิตเนี่ยครับกลับเป็นคุณค่าที่สร้างให้คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขา มีความสุขเขามีความมั่นใจเขามีความที่จะคิดว่าเขาจะสามารถที่จะบรรเทาทุกข์แล้วก็หายจากโรคได้อะไรต่างๆนี่นะครับ เราจะเห็นว่าคนที่ไม่มีชื่ออย่างนักบุญโยเซฟเนี่ยมีมากมายในสังคมของเรามีบรรดาหมอมีบรรดาพยาบาลคนเหล่านี้อยู่เบื้องหลังแล้วเขาช่วยเหลือดูแลพวกเราแน่นอนครับในสถานการณ์โควิดอาจจะมีคนเหล่านี้แต่ในโลกของเราก็ยังมีคนประเภทนี้เยอะมาก นักบุญยอแซฟนะครับสัญลักษณ์ของท่านก็คือมีดอกซ่อนกลิ่นอยู่ในมือ ดอกซ่อนกลิ่นก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของการที่จะเก็บเงียบนะครับเป็นคนเงียบๆในสังคมแต่เป็นคนที่ส่งกลิ่นหอมจากชีวิตของท่านเองนะครับพระวาจาวันนี้จึงอยากจะนำเรื่องราวของหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติที่เขียนไว้ว่าในที่เปี่ยวท่านเห็นแล้วว่าพระเจ้าทรงดูแลท่านอย่างไร ดุจผู้ที่อุ้มเด็กตลอดเส้นทางที่ท่านเดินหมายถึงอะไรครับหมายถึงยังไงก็แล้วแต่เรามีนักบุญโยเซฟนะครับทำหน้าที่เป็นบิดาตลอดชีวิตของท่านและการเป็นบิดาตลอดชีวิตของท่านนั่นเองก็คือการดูแลเราแต่ละคนในความเชื่อในแบบคาทอลิกนะครับแต่แน่นอนนะครับพี่น้องต่างความเชื่อก็สามารถที่จะมีเวลานึกรำพึงใคร่ครวญดูว่าชื่อที่เรามี มีคุณค่ากับชีวิตของเราเพียงใด เขาชื่อโยเซฟครับ คุณจะชื่ออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ขอให้ชีวิตที่คุณใช้สมกับคุณได้ชื่อว่าคุณนั้นเป็นคนนะครับ เอาละครับ รายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตของเรานะครับ ก็คงต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ หยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกันนะครับ สัปดาห์หน้าเราเปิดตอนใหม่แล้วนะครับ ตอนนั้นจะน่าสนใจเพียงใด ไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ พบกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ